สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับไปได้ ส้มตำ มาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู อันดับแรกของดีนะครับ เราก็ต้อง นี่เป็นเนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งแดดเดียวเนื้อหมูในที่ทำงานเขามาขาย ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมคนชอบซื้อกัน ปรากฏว่าผมก็เลยลองซื้อ อร่อยครับ เนื้อแห้ง ดูสภาพอาจจะโทรมหน่อยนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าทำงานบ้านอย่างเงี้ยครับ คนโสดขยัน เมื่อกี้ไปก็ขับรถหลงๆลืมๆซอยนะครับ แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวมาเทส้มตำก่อน ส้มตำ ผักแม่ค้าจะให้ผักเยอะผมบอกว่าไม่เอาผักเยอะนะครับ นี่ผักนะฮะ เดี๋ยวเรามาทานส้มตำกัน อันนี้เป็น เขาเรียกว่าตำซั่วตำป่า เดี๋ยว เทลงไปเลยนะครับ ชัวร์ โอ้โหครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีแคบหมู กินมันเยอะๆครับ มันเยอะๆ ผักกาดดอง นะฮะ มีไข่ต้มด้วยนะฮะไข่ต้ม กินได้หลายอย่างครับวันนี้ ไก่ต้ม นะฮะเป็นไข่ที่มันไม่ฟักตัวนะฮะมีไข่ต้ม ขนมจีนผมเอามาเผื่อ เดี๋ยวเรามาทานขนมจีนกัน อ่ะโอเค ไข่ต้มก็หลายฟองอยู่เอาอีกฟองนึงแล้วกัน เพราะว่า ไม่ได้ทานข้าว นี่นะฮะ ให้ดูหน้าตานะครับ หน้าตา อย่างเงี้ยครับหน้าตา ส้มตำนะฮะหน้าตาส้มตำอ่ะดูกันให้ชัดๆนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาทานส้มตำกันวันนี้นะครับผม ทานส้มตำ เดี๋ยวมาดูสิผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนิดนึงคือผมขอใช้มือแล้วกันนะครับผมขอใช้มือนะ เดี๋ยวอ่ะดูกล้องโอเค เดี๋ยว คือร้านส้มตำนี้จะอยู่ที่นาว่าขับรถในนาว่าผมยังหลงลืมทางอยู่เมื่อกี้ไปก็หลงทาง มีคนบอกว่าเขาชื่อส้มตำอากุ้ง ยอด เป็นส้มตำที่ มัดใจผมได้ มีเม็ดกระถิน แต่ปลาความเม็ดกระถินที่เม็ดกระถิน มาครับ ผมจะลงช่อง YouTube บักเผือกพาเพลินด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจ ผมจะลงเฟซไปก่อน นะฮะ อร่อยมาก ตั้งใจจะเอารถไปล้างก็ไม่ได้ล้าง ตั้งใจจะไปซื้อขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอาไป ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำอะไรเลย มัวยุ่ง ยุ่งเที่ยว ยอมรับครับ เจ้านี้อร่อย มัดใจผม ดูครับ ตักโซ้ยขึ้นมา เดี๋ยวมาลองไป จะได้เห็นชัดๆ นี่นะฮะ ตักน้ำขึ้นมาราดครับ มาครับ ทานขนมจีนด้วยกัน ส้มตำอยู่ร้านซ้ายมือทางเข้าตัวเมืองนาหว้า ก่อนถึงบิ๊กซีมินิ ตรงหัวมุมร้านที่แยกลงไปพระธาตุประสิทธิ์นะครับ พระธาตุประสิทธิ์ ตรงหัวมุมพอดีเลย อย่าไปผิดร้านนะครับ นี่ฮะ ตักโรยเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นน้ำอร่อย อร่อยมาก แคบหมู ว้า แซ่บ เผ็ด สุดๆ มีเม็ดขนม มีเม็ดกระถินด้วย เบรกความเผ็ดด้วยขนมจีนสด ผมเป็นคนจวดมาก เวลาทานอะไรนะครับ ต้องจวด ต้องเข้มข้น ดูมีมะเขือเทศด้วย ผักดอง สุดยอด ส้มตำร้านนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังตั้งแต่มาอยู่นาหว้า นาว่าของอร่อยเยอะ ร้านหมูกระทะก็เยอะ โอ้โห เผ็ดนี้สู้ตายครับ ชีวิตคนโสด วันหยุดหรือไม่หยุดทำอะไรไม่ผิด แต่ต้องทำไม่ให้ใครเดือดร้อน ตื่นขึ้นมา มีพี่ชายสุดที่รักนะครับ มาเคาะประตูบ้าน ชวนไปงานบุญกฐิน บอกไปไม่ไหว เมาค้างหลายวันแล้ว วันนี้จะอยู่บ้าน ทำความสะอาดบ้านรีดผ้า เผ็ดสะใจ เผ็ดจนขนหัวลุกอ่ะ เสร็จนี่ทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวจะไปหากินปลาบ้านท่าเรือ สิ่งหนึ่งเน้นย้ำว่าสิ่งหนึ่งที่มาอยู่เนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่อำเภอ นาว่า อยู่บ้านท่าเรือตำบลท่าเรือ บ้านท่าเรือเนี่ย จะมีบ้านท่าเรือหมู่1หมู่2หมู่8บ้านบาว่า บ้านซ่อม บ้านนาซ่อม บ้านสามแยก คนที่นี่น้ำใจเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ดีอย่างนี้เลย ประทับใจ เป็นกันเอง อยู่แล้วมีความสุข นาว่าก็อยู่แล้วมีความสุข เมื่อวาน ชวนกินปลาชวนไปโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด มีความรู้สึกดีในใจมีความรู้สึกว่ามาอยู่แล้วมีความสุขกับเขา โอ้ย โอ้ย กับข้าวเยอะ อร่อย มาครับมาเที่ยวนาว่านครพนม ของแปลกๆให้ชมเยอะ บรรยากาศดีกับข้าวอร่อย ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ของผมบักเผือกพาเพลินหรือว่าจะติดตามผ่าน Facebook ก็ได้ เผ็ด ทอดเนื้อหมูเนื้อแห้ง สุดยอด สุดยอดแห่งความเป็นนาว่าในเรื่องของส้มตำ หมูกระทะก็อร่อยครับ ที่นาว่าแปลกอย่างหนึ่งหมูกระทะเดลิเวอรี่เนี่ยเยอะมาก แล้วที่สำคัญไม่แพงด้วย หมูกระทะนาว่าไม่แพง เผ็ดมาก อร่อย ฟิน สุดยอด ฟินสุดๆ แม่ค้าตำอะไรเนี่ยมัน ถึงพริกถึงขิงจริงๆ ร้านส้มตำหัวมุม ซ้ายมือ ตรงแยกที่จะลงไปพระธาตุประสิทธิ์ ก่อนถึงบิ๊กซีมินิ อำเภอนาหว้านะครับ ร้านส้มตำเจ้านี้ มัดใจผมแล้วครับ ถูกใจมาก แซ่บ โอ้ เผ็ด ไปไม่เป็นเลย เดี๋ยวยังไงนะ คลิปนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ แซ่บเผ็ด ผมคงต้องหยุดคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ไปลุยกินปลาบ้านท่าเรือ คลิปส้มตำนาหว้า ขอหยุดไว้ก่อน ไม่ไหวแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ